สวัสดีค่ะพวกเรา TrasherBangkok นะคะ วันนี้เราจะมา react
Special
<laughs>
มาแล้ว
Special video
Special Video ของ
SEVENTEEN
ในเพลง
April Shower
เป็นเวอร์ชัน
ไลฟ์
คลิป
เอ่อเนื่องในโอกาส
ครบรอบเดบิวต์แปดปี
อืมแปดปีแล้ว
แปดปีแล้ว
แล้วก็สมัครเป็น Garage member เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วและก็
เลยเหรอ
raffle เรียบร้อยแล้ว
ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมาก
ก็ถ้า raffle ได้ถือว่าพี่เขาเลือกเราแล้ว
เราก็ต้องไป
ต้องไป เรื่องเงินก็เป็นเรื่องของการสมัครบัตรเครดิตใบใหม่
เรื่องเงินก็เป็นเรื่องของหนี้สิน
หรือใครอยากเห็นแล้วได้ไปแล้วได้แบบเฮ้ยเผื่อมีผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายแหละ
อ๋อ
Donate เหรอ
Donate
เราจะถ่ายคลิป vlog ให้ด้วย
ไม่ก็มีแบบใครลูกลูกค้าไงเออก็เออมีบอก
คลิป vlog
เออเราทำ vlog ได้
ใช่ค่ะ ถ้าอยากดูตัวอย่างขายของนะคะ ไปดูคลิปที่ม้วนผมเลยสาชา
เอามี
เลอสระบงไม่ใช่เลอ
สาราชา
อะไรนะของจริง
เป็นเพลงในอัลบั้ม เอฟ เอ็ม แอล เออ April Shower เพลงแบบน่ารักน่ารักแต่นี่ไม่ได้รู้ความหมายเหมือนกัน
อืม
อ่ะ
ปะปะเนี่ย
อุ้ยหล่ออุ้ยหล่อ
ลอง
ใส่สูททุกคนเลย
แต่งงานแต่งค่ะ
เป็นงานแต่ง
อูจิแต่งวะ
แต่ง
แต่ง
เอาอะไรมาไม่แต่งอ่ะ
แต่งหมด
หมายถึงว่าแต่งเพลงนี้นะ
อ๋อ อย่ามองอย่างนั้น
อีชอบทำกูเสียบรรยากาศมากเลยอีดอก
เออเขินว่ะโอ้น่ารัก
น่ารัก
โอชิ
น่ารักมี
โอ้น่ารัก
เจ้ามิน มิงมิง
พี่ไม่ยังบัง
น้องยักษ์ของพี่ ไปหาดูเองดิ น้องยักษ์ของพี่
โอ้ย
อุ้ย
อย่ามายุ่ง
มิงมิงหล่อมาก
ของกู
นี่เหนือเมนเหนือเมน
เขาไม่ผมแดงแล้วเหรอ
เออ อาจจะย้อมกลับแล้วไง พี่โจชัว
น่ารักอุ้ย
อุ้ยหล่อมากไออันนี้หล่อจริง
โอ้นั่นอู้นี่น่ารักอุ้ยวันนั้นหล่อมาก
อุ้ยเราสวยมากเลยอ่ะ
อะไรวอนอู ฉันหล่อมาก
คุณดีมากคุณตัดผมแล้ว
คุณตัดผมแล้วหล่อเลย
เจ้าชายนะคะ ไม่เจ้าบ่าว เจ้าบ่าวทั้งเจ็ด
พระเอกมาก
เอ้าผมยังยังผม
พี่พี่ Jeonghan ผมยาวมาก
ผมยาวมาก
ผมยาวมากอุ้ยอยากไปตัดผมทรงเดียวกับพี่
ชอบ
Jeonghan
นี่ก็เออ
น้องโมน่ารัก
โบ
ได้ไม่ติด ไม่ ติดเลยค่ะสักคน สิบสามคน
ตายแล้วช่วยด้วย
เขินน่ะ
โอ้ คนที่เอ็ดอ่ะ
เขินน่ะ น้องบู น้องบูเสียงเพราะ
ใช่ไหมคนที่เสียงเพราะเพราะที่แบบเล่นบ่อยๆอะ
น้องบู
vocal อ่ะ
ชอบลอง
น้องบูโจชัว
หูเวอร์นอนน่ะ
ฉันแพ้ผู้ชายเปิดผมอ่ะ
อยากให้เล่นดินนี่สัก
เหรอ
อืม
เรื่องเลย
จะใช่ริก
ใช่จริง
อูจีที่พี่ก้าบอกว่าพี่ก้าอยากทำผมทรงเดียวกับอูจี
ชอบ
ชอบ
แต่พี่อูจีผมทรงนี้หล่อจริง
ดูวานูดิ ดูวานูดิ
อุ้ยได้เจ้าหยดโฮชิดูเด็กเด็ก
เฮ้ยผมผมแบบเป็นสีดำๆกันหมดแล้วอะอ๋อมีดีโน่กับพี่จุน
อืม น้องยักษ์ของพี่สูงเท่าไหร่นะ
ร้อยเก้าสิบสาม
ลอย
ไม่ใช
ไม่ใช่นะมันแฟ่นแอเลียน
แฟนนี่
โอ้ยเด็กอ่ะ กันมีอื
อุ้ย
ม
นี่ให้เวอร์นอนหวานเนอะ
เขาทำอะไรคนที่เขาทำอะไร
เขาขยิบตาให้
อาเชียเวอร์นอนอ่ะฉันอยากไปตัดผมทรงเดียวกับพี่ Jeonghan
นี่เป็นผมที่จองฮันอยู่
อุ้ยน้องจุน
เขามีลูกเล่น
จนจนผมไม่นี่แล้วอะ
ผมสั้น
ผมสีเดียวเลยอะ
น่ารักอ่ะ
โอ้ยนี่ชอบดีเคผมดำนะ
อย่าเนี่ยชอบมองอย่างเงี้ยเออ
น่าน่ะเออ
เพื่อ
เขินว่ะทำไงดีอะ
มาแล้วอันนี้ตัวพ่อเนี่ยสองคนนี้มัดมา
ผมสั้นลงเลยเนี่ย
อืม
โอ้
อุ้ย
สื่อถึงอะไรคะเมื่อกี้
น่ารัก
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 โอ้ยตายตายตายเจ้าชายเจ้าชาย
อู้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ฤดูร้อนไงฤดูร้อน
โอ้ยอยากไปจับ
บอกแล้วว่าบอกว่าแต่งค่ะ
สปริงสปริงไงสปริง
เลือกเร็วเลือกฉัน
อยากไปจับดอกไม้ออกจากผมเขาให้เมื่อกี้
เอพิวเกาหลีไงหน้าอะไร
หน้าร่วง
น่ารัก
อืม
น่ารักเพลง
น่ารัก
ผู้ชายเขาเวลาเขามาในชุดสูทอ่ะไม่เคย
น่ารัก
ไม่ใช่เจ้าชายนะคือเจ้าบ่าว
ทำให้เราผิดหวังอยู่แล้ว
มินมีเนื้อเพลงปะไม่เป็นไร
คือเพลงอ่ะปล่อย มาพร้อมอัลบั้มอยู่แล้วแต่ว่าอันเนี้ยก็นี่คือฟังอยู่แล้วแต่เนี้ยไม่ได้ยัง
อ๋อ
อ๋อเขามันไม่ได้
ไม่ได้ detail
อ๋อ
ขึ้นให
อะไรเหมือน้กันไม่ได้ detail เนื้อเพลงแต่ก็ชอบตั้งแต่ตอนฟังแล้ว
ตัวจะอืม
อ่ามันคือแบบว่าเมื่อฝนตกเดือนเมษากลางร่มแล้วเดินตากฝนเราจะแบบเออฝนโปรยปลายลงมาบนตัวฉันอะไรอย่างเงี้ย
แต่หน้าฝนเหรอ
อ่
เหมือนเราจะเดินไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย หรอ
Raindrop on me on me อะแก
า
เราก็แบบจะเดินทางไปด้วยกันอะไร feel นั้น
อ่า
อ่าก็มาใน
อ๋อแปดปีของเขาไงเขาก็แบบกระหลัดว่าแปดปีแล้วนะเราเดินไปด้วยกันต่อนะอะไรประมาณนี้
ชุ่มฉ่ำหัวใจอะคุณแม่
น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ
กางร่มแล้วเดินเราเหมือนดอกไม้ที่บ้านในพฤษภาเราคอยความสวยแล้วมันก็จะออกดอกขึ้นเรื่อยๆ feel นั้นแหละ
อ่า
อ๋อนี่ไงก็เป็นดอกไม้ตีมเป็นดอกไม้
ดอกไม ก็คือแบบออกดอกผลิตผลไปด้วยกัน
้ถือดอกไม้ เบ่งบานเติบโตไปด้วยกันอู้เอส
เบ่งบานไปด้วยกัน ฉันอิจฉาญี่ปุ่นมากเลยอะแกเขาได้แฟนมีต้องหลายรอบเลยอะ
จะมาไทยจริงใช่ปะ
ยังไม่รู้
มันไม่มีใครพูดนะ
หรอเขา
ยังไม่มีใครพูด
เขาเราจะมีคอนเสิร์ต
ไม่มีใครพูด
เขาจะมีคอนเสิร์ตที่เกาหลี
เกาหลี
เขามี
Follow อันเนี้ย
ที่เขาให้กระหลัดลาโฟไง
เขาเคยทัวร์มาแล้วเมื่อปีที่แล้วป้าที่บอกเออเขาก็ไป world tour มา ลองดูว่าจะประกาศเมื่อไหร่ดีกว่า
อืม
แต่ว่าเนี่ยแหละมีเรื่องที่ทราบก็คือปีหน้า
เพราะว่า
คูกับ
เก้า
ฮันจะ
เก้า
มีเกณฑ์เข้ากรมแล้ว
มีเกณฑ์เข้ากรมหมอลักบอก แต่ว่าชื่อโจชัวเป็นน่าจะเป็นอเมริกันไหมอาจจะไม่ได้เข้า ที่แกงฮยองก็จะ
มีใครบ้างฮยอง
เอสคูปกับ Jeonghan
แกงเก้าห้า
เขาเกิดปีอะไร
เก้าห้าเก้าห้าเพิ่งเปิดดูเมื่อกี้นะ
เปิดดู
ตัดสินใจที่แบบลง raffle เพราะว่าแบบเดี๋ยวปีหน้าแบบไม่รู้จะเข้ากรมหรือเปล่า
ตอนแรกอ่ะนี่ยังนี่ยังขนาดยังไม่ได้เป็นกระลัดเต็มตัวใช่ปะแต่ว่าดูที่เขา
ไง
comeback รอบเนี้ยเพลงเขาอะสนุกอะ
ดี
แล้วพอมันมีข่าวมาเมื่อวานเราก็เห็นว่าแบบปีหน้ามันเป็นถึงเกณฑ์ที่เขาต้องเข้าแล้วอ่ะ ก็เออเชี่ยก็อยากดู
แต่ว่าก็ขอ
สักครั้งหนึ่งนะ
อืมนี่ว่าคงต้อง world tour สักครั้งก่อนเข้ากรมเลย
มันเป็นศาสตร์ยังมีเวลาอยู่
สักหน่อยอะ
นี่เดือนพฤษภาเอง
ซึ่ง กระดาษเขาคำนวณแล้วถ้าเกิดทุกคนเวียนมันจบเข้ากรมครบก็คือเจ็ดปีแกเอ้ย
แต่นี่ว่าไม่น่าเขาไม่น่าจะทิ้งห่างขนาดนั้นนะมันน่าจะกรุ๊ปกรุ๊ปกันเหมือนของบาง
แต่ ว่า SEVENTEEN เขาแยก unit อะไรกันอยู่แล้วก็พัดพัดกันทำทำนี่
แต่ นะ ตอนบางทัน
แต่ว่จะรวมอะ
ตอนก็นี่ที่คุยกันไง ตอนบางทันนี่ก็ว่าคิดว่าจะไม่เหงา แต่สุดท้ายมันก็จะมีช่วงเหงาบ้างแหละ
เขาอาจจะประกาศที่คอนนั้นก็ได้นะ
นึกออกปะ
ไม่หรอก
นี่ว่ามันมันไม่มันไม่น่าจะเซอร์ไพรส์ขนาดนั้น
สมมติเราได้ไปแล้วเขาประกาศก็คืออะไรฟังไม่ออก
เขาไม่ออกอยู่แล้ว ไม่ต้องสืบ
บางทันไง บางทันก็ขึ้นจอเลยว่า
บางทันขึ้นตอนว่าจะ comeback
แต่ว่าคนที่เก่าอ่ะ มีออนไลน์นะคะ
เออ มีออนไลน์ คิดอยู่แล้วว่าเราอ่ะจะดู
ถูก
ถ้าสมมุติว่าเราอ่ะ ไม่ได้ไป เราก็จะดูที่นี่
นี่ว่ายังไงก็ก็มาแหละแหมแปดสิบเก้าสิบแหละนี่นี่ก็เท
แปดสิบเก้าสิบคืออะไร
แทงแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แทงว่ามา
จริงเหรอ
ความหมายดีกับเจ้าบ่าวทั้ง
ดี
สิบสามคน
เยอะมาก
ที่สุด
ใครดูเสร็จแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดพูดคุยกับเราได้นะคะ แล้วก็อย่าลืม subscribe พวกเราช่อง TrasherTV ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามทุกๆช่องทางที่เรามีด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok แล้วก็ Twitter นะคะ
ชวนเราไปกาวนั่นโน่นนี่เกี่ยวกับแบบ SEVENTEEN อะไรอย่างเงี้ยก็ส่งส่งมาแล้วนะคะโอเคค่ะ
ทุกคน บ๊ายบาย
บายไม่ใช่บาย
เฮ้ย
บาย